เช็คฟอร์มผู้รักษาประตูไทยลีกกับ Binn V Premium ครับ ก็เป็นสัปดาห์ของการแข่งขันกลับมาอีกครั้งหลังจาก FIFA Day นะครับ โดยที่ บีจีปทุมเปิดบ้านรับการมาเยือนของหนองบัวพิชญ FC ที่ฟอร์มในวันนี้ไม่เหมือนกับฟอร์มในวันนั้นช่วงแรกที่เปิดฤดูกาลมานะครับ แต่ทาง BG เนี่ยก็ได้ drop วีริศ สรานนท์อนุอินทร์เอาไว้ที่ข้างสนามอีก 1 นัด นะครับ ก็ทำให้โอต้องรอโอกาสในการลงสนามอีกเกมหนึ่งเป็นเกมนี้ โอเค ก็มาลุ้นกันว่าเกมหน้าจะได้ลงหรือเปล่านะครับ โอเค อย่างที่พูดไปว่าหนองบัวพิชยะไม่ใช่ทีมจอมแจกแต้มเหมือนกับช่วง 2 นัดแรกละแจกแต้มแจกประตูไม่ใช่ละ พวกเขามาด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับ ที่จะเอาแต้มกลับออกไปให้ได้จริงๆนะครับ วิลิสกิตติคุณแจ่มสุวรรณเนี่ย สวมปลอกแขนกัปตันทีมลงเฝ้าเสาให้กับ ทีม นะครับแต่อย่างต่อเนื่องโอเค แล้วก็บ๊อบบี้เองก็มีจังหวะช่วยเซฟนะครับ ช่วยเซฟช่วยป้องกันประตู ในจังหวะสำคัญ โดยเฉพาะครึ่งแรกที่มีลูกหลุดเดี่ยวมา แล้วก็มีจังหวะเซฟนะฮะ แต่ว่า ลูกที่โดนยิงเนี่ยก็ต้องมาดูกันว่าทำไมกองหลังถึงปล่อยให้ธีรศิลป์โล่งได้เกือบเป็นนาที ตรงนั้นทำให้ธีรศิลป์มีโอกาสและมีเวลา แล้วเมื่อโอกาสมาถึงคนอย่างธีรศิลป์สามารถทำประตูได้แน่นอน คือ ขึ้นมงจ่อๆโล่งๆเลย แต่ว่าส่วนหนึ่งก็ต้องบอกว่าเกียรติคุณแจ่มสุวรรณเนี่ยอาจจะตัดสินใจไม่ดีในจังหวะที่ลูกปัดลูกโหม่ง อาจจะมีการลังเลว่าจะปัดออกหรือจะยังไง เพราะว่ามันเร็วทำให้การตัดสินใจอาจจะไม่ดีได้ ซึ่งเขาเลือกที่จะปัดแต่น้ำหนักของการปัดบอลทำให้ลูกบอลเนี่ยมันชะลอมัน delay แล้วก็ตกลงไปที่เส้นประตูเข้าประตูไปนะครับ ก็จบเกมก็เสมอกันไป1-1แบ่งแต้มกันไปคนละแต้มทำให้ หนองบัวได้แต้มสำคัญ แล้วก็ BG ก็ยังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่น่าประทับใจสักเท่าไหร่นะครับ ก็ติดตามการวิเคราะห์ฟอร์มผู้รักษาประตูไทยลีกได้ในทุกสัปดาห์นะครับ กับผม Binn V Premium แล้วเจอกันครับ